นี่คืออีกฝั่งหนึ่งของรถเกี่ยวข้าวนะครับเนี่ยฮะ เขาจะเครื่องมันจะทำงานลักษณะแบบนี้นะฮะที่ว่าคนญี่ปุ่นเขาเกี่ยวข้าวกันที่ได้ผลผลิตดูนะฮะ มันก็จะเข้าไปนะฮะ เกี่ยวแล้วมันจะย่อยสลายด้านหลังนะครับเนี่ยฮะเกี่ยวเป็นแนวเป็นแนวไป นะง่ายๆครับเป็นแนวดีนะฮะแล้วก็ น่าไปใช้บ้านเรานะครับเพราะผมดูแล้วมันโอเคข้าวมันได้คุณภาพมากเลยฮะ รวงใหญ่นะฮะเดี๋ยวไหมฮะเขาจะเก็บกัน นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยมากเลยครับนี่ฮะ นะฮะ คนก็พอดี มากับลูกสาวนะฮะนี่ฮะเก็บเอง นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะฮะนี่ฮะ ใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ นี่แหละครับที่คนญี่ปุ่นที่ข้าวเขามีคุณภาพเนี่ยฮะลักษณะการเก็บเกี่ยวช่วงนี้ก็เดือน9นะครับเดือน9นะครับ ช่วงหน้าฝนออกฝนนะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็นช่วงจะเข้าอากาศเย็น นะครับ นี่แหละฮะ ดูนะฮะนี่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วดูนะฮะเนี่ยฮะ พื้นที่เขาเก็บเกี่ยวจะเตรียมอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไอ้พวกไอ้ฟางข้าวเขาก็จะบดนะครับเป็นปุ๋ยนะครับ นะฮะ เขาจะทำเป็นแนวนะฮะเนี่ย นะครับเป็นแนวนะครับ สวยมากครับนะฮะ นี่แหละครับ ประเทศญี่ปุ่นที่การทำการเกษตรกรรมที่ได้ประสบผลสำเร็จก็จะเป็น แนวนี้นะฮะนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับ นี่ครับ นี่ใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ ทำงานคนเดียวครับเห็นไหมฮะเนี่ยพอนั่นมาเขาจะเก็บนะครับเขาจะเลื่อนมาอย่างนี้แหละฮะเนี่ย นี่แหละครับ การทำเกษตรกรรมที่ประเทศญี่ปุ่นที่ค่อนข้างที่จะได้ ผลนะฮะ ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม แล้วบางทีถ้ามันเต็มนะฮะเขาจะมีรถมารับข้าวเปลือกอีกทีหนึ่ง แล้วยังไงเดี๋ยวผมก็จะลองดูว่า ต่อไปเขาจะรถมาใส่หรือเปล่า นะครับ ลองสังเกตดูนะฮะหลังจากที่เขา หมายถึงว่าเก็บ ทางพวกข้าวเปลือกไปแล้วนะฮะเนี่ยฮะหลังจากที่เขาเก็บไปแล้วเนี่ยฮะสภาพหลังจากที่เขาได้เก็บข้าวเปลือกไปแล้วเนี่ย ยอดข้าวก็ยังเป็นแนวอยู่นะฮะเห็นไหมเนี่ย นะฮะยังเป็นแนวอยู่แล้วก็พวกเศษฟางเศษอะไรเขาก็จะ เนี่ยเหมือนเป็นปุ๋ยธรรมชาติไปเลยนะฮะเนี่ยฮะ ใช้ได้ดีเลยฮะเนี่ย นะครับเป็นแนวฮะเป็นแนวดีมากเลยครับ เป็นแนวดีมากเลยครับ นี่ฮะดินประเทศญี่ปุ่นจะเป็นดินดำคือเป็นดินธรรมชาตินะฮะดินที่ปลูกอะไรก็จะได้ผลผลิต นะครับนี่ฮะขนาดบริเวณเดือน 9นะฮะ นี่คือท่อน้ำที่เขาทำ เวลาทำนานะฮะ จะมีท่อน้ำ ต่อ นะครับมันจะมีน้ำเข้านาทุกจุด นี่แหละฮะ นี่ฮะ โอ้โหมันรู้สึกว่าเราอยู่ ที่นี่มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่านะฮะ นี่แหละครับ แม้แต่การเก็บเกี่ยวนะฮะคนมาทำงานมาเกี่ยวข้าวได้ข้าวนะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ มันดูแล้วมันโอเคฮะดูนะ ผมไม่เคยเกี่ยวข้าวนะครับแต่ผมเห็นแล้วผมอยากจะทำนะฮะเห็นไหม ดูนะฮะ โอ้โหมันดูแล้วมันโก้นะเห็นไหม นี่แหละครับเลี้ยวได้นะฮะโอ้โหมัน เท่จริงๆฮะ นะฮะรู้สึกว่าจะเต็มนะฮะมาแล้วครับ รู้สึกว่าจะเต็มนะครับ รู้สึกว่าจะเต็ม มาแล้วครับนี่ฮะ นี่แหละครับโอ้โห ช็อตนี้ ผมเอายาวๆเลยฮะช็อตนี้ ดูแล้วครับนี่ฮะ มาแล้วครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ เห็นชีวิตจริงๆเลยครับเนี่ยฮะในญี่ปุ่นนะฮะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนี่แหละฮะผมก็อยากจะ ให้ บ้านเราเป็นแบบนี้บ้างแล้วเมื่อไหร่ เราจะเป็นอย่างนี้ นะครับการบรรทุก ข้าวก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถใหญ่ฮะอาศัยว่า คันเล็กๆสามารถเดินทางไปได้นะฮะแม้แต่ถนนที่มาอยู่กับทุ่งนาก็ดูเป็นถนนที่ ผู้ advance นะฮะแข็งแรง นะครับ นี่ฮะ พ่นออกมานะฮะเห็นไหมฮะเขาแทบไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับเนี่ยฮะ นะฮะ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม นะฮะ ก็หน้าคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ500หรือประมาณ700กิโล น่าจะอยู่น้ำหนักที่ไม่น่าจะอยู่ประมาณ1 ตันนะเพราะว่ารถ เล็กๆแบบนี้ก็จะบรรทุกได้ที่ประมาณจำกัดที่800กิโล นะครับเสร็จแล้วฮะดูนะฮะนี่ฮะ เสร็จแล้วหมดแล้วครับดูนะฮะ มาแล้วนะครับเก็บแล้วนะครับโอเครถก็จะเข้าไปเก็บมาแล้วครับแค่นี้แหละฮะ ดูนะฮะ ไปแล้ว นี่แหละครับไปแล้วครับโอ้โหมัน มันน่าทำฮะข้าวญี่ปุ่นดูนะฮะ โก้จริงๆนะฮะรถเขาก็จะไปเก็บ คือเขาจะไปเข้าที่สหกรณ์เขานะครับเขาจะมีข้าวพวกวัดความชื้นอะไรเงี้ยสหกรณ์เขาจะรับซื้อ